สวัสดีครับทีมงานตอนนี้เรากำลังไปที่ Koh Nok นะครับ โอ้ ตอนนี้เคว้งคว้างกลางเลนะครับ ซ่อมเรือ โอเคครับชิวๆออกมากี่โมงนะ
ไม่ใช่ปัญหา
นี่
มีเวลาทั้งคืน
โอเคครับ เป้าหมายของพี่วันนี้คือ
อะไรนะครับ
เป้าหมายวันนี้
ไปถ่ายตอนเยอะปลาดีกว่า
เอาจ้ะ ครับ ถึง Koh Nok แล้วขนของทุกอย่างหม้อไปไหน หม้อหาย กำลังตั้งแคมป์อยู่ครับ นี่ แอดอะไรครับ
ทำฉมวกไปเสียบปลาครับผม
โอ้โห สุดยอด <laughs> ในการ survive ครับแคมปิ้งครับ ฝนตกเก็บของครับคุม เก็บดีๆพี่ แหม
ตกระกำลำบากใครชวนกูมา
นี่
ย่างกุ้งเมื่อไหร่คิดถึงบ้านทันที ทีอยู่ออฟฟิศอะโหใส่ไฟกันจังทีมานี่ ก่อไฟไม่ติด ที่บ้าน
อ่า สีขน ซาชิมิครับซาชิมินี่วาซาบิ ต้มยำครับนี่ไอ้กุ้งเพิ่งงมมาเมื่อกี้นี้ เน้นๆแอดชิมเลยครับแอด เอาตัวไหนก่อน
เดี๋ยวตักข้าวก่อน
โอ้โห มัม นี่ข้าวจากหม้อเลยฮะ
ข้าวจากหม้อเลยครับผม
หม้อไทเทเนียม
หม้อไทเทเนียมครับผม
โอ้ใบเท่าไหร่
2,200ครับ <laughs> แพงกว่าหม้อหุงข้าวที่บ้าน
ลองซาชิมิสักคำหน่อยครับ
จัดครับผม
มา มับ ซาชิมิตรงนั้น มับ
เอาไปใส่ต้มเลย
อร่อย
อร่อยนะฮะ แห้ง ลองไหม
เหมือนปลานี้เลยอ่ะอะไรนะมันจะมีปกติจะมีแซลมอนกับปลาตัวแดงๆอะไรนะ
ปลาไทย Good morning
Morning ครับผม
โอ้ สายเลย กับข้าววันนี้ครับ เฮ้ย ปูกุ้งเผาครับ
หมึกเผา
อ๋อ ขอโทษครับอ๋อปูหมึกเผา
ต้องเล่นไปเมื่อคืน
สดๆจากทะเลครับ ได้มาเมื่อคืนครับ พี่ตกได้เหรอ
อะไรฮะ
พี่ตกได้ใช่ไหม
ของเคย
เออ
แน่นอน
นี่ครับหุงข้าวครับ ข้าวหม้อไทเทเนียม เรือมารับ9 โมงนะ
ทันไหม
ครับข้าวเช้า ครับ
เนี่ยสุดยอดบอกเลย
ข้าว สวยมากครับ
ส่วนผสมระหว่างหมึกย่างกับหมึกสด
เราไปหาซื้อมาใช้บ้างฮะหม้อไทเทเนียมเนี่ย ไหนครับพี่ปูรสชาติ
อะไรนะได้ข่าวว่าจะเปลี่ยนหม้อใหม่อะ
เป็นไง คนนี้นะโยง
หม้อที่บ้านไม่ค่อย ยังไง
เริ่มทำแล้ว
เอาดีๆเอาดีๆ เมื่อกี้พูดอยู่
ไม่ใช่หม้อนี้มันหุงข้าวดี
ส่งคลิปนี้ให้ด้วยนะ ว่าจะเปลี่ยนหม้อใหม่
เอากินเถอะเนี่ยอ่ะ อื้อหื
นอก
อย่างเองกับมืออร่อย
จากจะหุงข้าวเสร็จแล้วเรายังเอาออกมาแล้วก็อันนี้ไปต้มได้ด้วยแน่
พอๆกับเจียวหนังยาง
อ๋อ
มัลติฟังก์ชัน
นี่ครับเรือมาแล้วครับ เช้านี้ ดูทรงแล้วลุง จอดฝั่งนู้นเปล่า